ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 9 เข้าตรวจค้นภายในบ้านเช่าเลขที่ 6/2 หมู่ที่ 5 ตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาหลังจากสืบทราบว่าถูกใช้เป็นที่พักยาบ้าล็อตใหญ่เพื่อจะกระจายให้กับลูกค้าและจับกุมนายอธิวัฒน์กลับวงศาอายุ 27 ปีหรือโอมชาวตำบลบ้านหานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาจากการตรวจสอบภายในบ้านเช่าพบยาบ้า 400,000 เม็ดมูลค่า 12 ล้านบาทซุกซ่อนอยู่ในกล่องพัสดุจำนวน 2 กล่อง กล่องละ 100 มัดจึงยึดเอาไว้พร้อมกับรถยนต์กระบะ Isuzu D-Max รุ่น 4 ประตูสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนงองูจอจาน 5884 สงขลาซึ่งเป็นรถกระบะแต่งซิ่งเพิ่งวางเครื่องใหม่มากว่า 300,000 บาทจากการสอบสวนนายอธิวัฒน์ให้การว่าเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้รับการว่าจ้างจากนายเอไม่ทราบชื่อจริงให้ไปรับยา 4 กล่องจำนวน 800,000 เม็ดที่ถูกส่งมาทางพัสดุกับบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งย่านถนนรัฐการในอำเภอหาดใหญ่โดยไปช่วยกันขนกับนายสรานนท์แก้วก้าหรือแม็กด้วยรถกระบะ 2 คันแล้วนำกลับมาเก็บไว้ที่บ้านเช่าหลังนี้โดยหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ทั้งเอเย่นต้นทางที่ส่งยาบ้ามาให้นักบินหรือคนกลางที่ทำหน้าที่เก็บยาบ้าและเอเย่นปลายทางที่มารับช่วงต่อเป็นเครือข่ายใหญ่ในจังหวัดสงขลาและภาคใต้ต่อไป